สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ในรายวิชาคณิตศาสตร์ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องการเปรียบเทียบและเรียงลำดับทศนิยมนะคะ การเปรียบเทียบทศนิยม จะทำการเปรียบเทียบทศนิยมทีละหลัก โดยเปรียบเทียบจำนวนที่อยู่หน้าจุดทศนิยมก่อนนะคะ ถ้าจำนวนข้างหน้าจุดทศนิยมเท่ากัน ให้เปรียบเทียบจำนวนหลังจุดทศนิยมในหลักเดียวกันนะคะ โดยเริ่มจากหลักส่วนสิบ ถ้าหลักส่วนสิบเท่ากัน ให้เปรียบเทียบหลักส่วนร้อย ถ้าหลักส่วนร้อยยังเท่ากันอีก ให้เราเปรียบเทียบจำนวนในหลักส่วนพันต่อไปตามลำดับนะคะ ตัวอย่างแรก เราจะเปรียบเทียบทศนิยม หกจุดห้า กับ หกจุดสาม เราจะทำการเปรียบเทียบจำนวนที่อยู่หน้าจุดทศนิยมก่อน คือ หก กับ หก ซึ่งเท่ากัน ดังนั้นเราก็จะทำการเปรียบเทียบตัวเลขที่อยู่หลังจุดทศนิยม เริ่มที่หลักส่วนสิบนะคะ คือเลขห้ากับเลขสาม เมื่อเปรียบเทียบแล้ว เลขห้าจะมีค่ามากกว่าเลขสาม ดังนั้น หกจุดห้า จึงมีค่ามากกว่า หกจุดสาม นะคะ ตัวอย่างที่สอง เราจะเปรียบเทียบทศนิยม สองจุดหนึ่งสาม กับ สี่จุดสาม เราจะเริ่มเปรียบเทียบจำนวนที่อยู่หน้าจุดทศนิยมก่อน คือ สอง กับ สี่ ซึ่งไม่เท่ากัน เมื่อเปรียบเทียบแล้ว สอง จะน้อยกว่า สี่ ดังนั้นเราจึงสรุปได้เลยนะคะว่า สองจุดหนึ่งสาม มีค่าน้อยกว่า สี่จุดสาม นะคะ ตัวอย่างที่สาม เราจะเปรียบเทียบทศนิยม สิบสองจุดแปดห้า กับ สิบสองจุดแปดห้าเก้า เราจะเริ่มเปรียบเทียบจำนวนที่อยู่หน้าจุดทศนิยมก่อน คือ สิบสอง กับ สิบสอง ซึ่งมีค่าเท่ากัน เราจึงเปรียบเทียบตัวเลขที่อยู่หลังจุดทศนิยมที่หลักส่วนสิบต่อ คือ แปด กับ แปด เมื่อเปรียบเทียบแล้วมีค่าเท่ากัน เราจึงเปรียบเทียบตัวเลขที่หลักส่วนร้อยต่อนะคะ คือ ห้า กับ ห้า เปรียบเทียบแล้วมีค่าเท่ากัน เราจึงเปรียบเทียบตัวเลขที่หลักส่วนพันต่อ ในจำนวนแรก หลักส่วนพันไม่มี เราจึงใส่เลขศูนย์ จึงทำการเปรียบเทียบ ศูนย์ กับ เก้า แล้ว ศูนย์ มีค่าน้อยกว่า เก้า ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า สิบสองจุดแปดห้า มีค่าน้อยกว่า สิบสองจุดแปดห้าเก้า นะคะ เรามาดูกันในแบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดเก้า นะคะ เขาให้เราวงกลมรอบทศนิยมที่น้อยที่สุด เรามาดูที่ข้อหนึ่งนะคะ จำนวนที่หนึ่ง หกจุดเก้าศูนย์ จำนวนที่สอง เก้าจุดศูนย์หก จำนวนที่สาม เก้าจุดหกศูนย์ นะคะ เราก็จะเริ่มเปรียบเทียบตัวเลขที่อยู่หน้าจุดทศนิยมก่อน จำนวนแรกเลขหก จำนวนที่สอง เลขเก้า จำนวนที่สาม เลขเก้า ซึ่งมีค่าไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า หกจุดเก้าศูนย์ นะคะ เป็นจำนวนที่น้อยที่สุดนะคะ ต่อไปข้อที่สอง จำนวนที่หนึ่ง สิบห้าจุดสี่เก้า จำนวนที่สอง สิบห้าจุดสามหก จำนวนที่สาม สิบห้าจุดหกสาม นะคะ เริ่มเปรียบเทียบตัวเลขที่อยู่หน้าจุดทศนิยมนะคะ จำนวนแรก สิบห้า จำนวนที่สอง สิบห้า จำนวนที่สาม สิบห้า ซึ่งมีค่าเท่ากันทั้งสามจำนวนนะคะ ดังนั้นเราก็จะเปรียบเทียบต่อในหลักส่วนสิบ จำนวนแรกเป็นเลขสี่ จำนวนที่สองเป็นเลขสาม จำนวนที่สามเป็นเลขหก ซึ่งมีค่าไม่เท่ากันแล้วนะคะ ดังนั้นเลขสามมีค่าน้อยที่สุด เราก็จะสรุปได้ว่า สิบห้าจุดสามหก มีค่าน้อยที่สุดนะคะ ข้อที่สอง เขาให้ข้อมูลราคาน้ำมันต่อลิตร แล้วให้เรานำข้อมูลมาตอบคำถามในข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ข้อที่สาม โดยใช้หลักในการเปรียบเทียบทศนิยมนะคะ ข้อนี้คุณครูขอให้นักเรียนทำเองนะคะ ต่อไป เขาให้เราเขียนทศนิยม สามจำนวนที่มีค่ามากกว่า หกจุดหกเก้า แต่น้อยกว่า หกจุดเจ็ดห้า นะคะ ดังนั้นก็คือจำนวนที่อยู่ระหว่าง หกจุดหกเก้า ถึง หกจุดเจ็ดห้า นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ หกจุดเจ็ดศูนย์ หกจุดเจ็ดหนึ่ง หกจุดเจ็ดสอง หกจุดเจ็ดสาม หกจุดเจ็ดสี่ นะคะ แล้วเราก็เลือกมาเขียนแค่ สาม จำนวนนะคะ ซึ่งทั้งหมด ห้า จำนวนนะคะ ต่อไปเขาให้เราเขียนทศนิยม ห้า จำนวนที่อยู่ระหว่าง สามจุดสอง และ สามจุดสองหนึ่ง นะคะ ดังนั้นจำนวนที่ได้ก็คือ สามจุดสองศูนย์หนึ่ง สามจุดสองศูนย์สอง สามจุดสองศูนย์สาม สามจุดสองศูนย์สี่ สามจุดสองศูนย์ห้า สามจุดสองศูนย์หก สามจุดสองศูนย์เจ็ด สามจุดสองศูนย์แปด และ สามจุดสองศูนย์เก้า นะคะ ซึ่งมีทั้งหมดอยู่ เก้า จำนวนนะคะ นักเรียนก็เลือกมาเขียนแค่ ห้า จำนวนนะคะ การเรียงลำดับทศนิยม ใช้หลักการเหมือนกับการเปรียบเทียบเศษส่วน ตัวอย่างเช่น การเรียงลำดับทศนิยมจากน้อยไปมาก ข้อที่หนึ่ง จำนวนที่หนึ่ง ศูนย์จุดสี่หก จำนวนที่สอง ศูนย์จุดหกสี่ จำนวนที่สาม ศูนย์จุดห้า เราก็จะมาเริ่มทำการเปรียบเทียบตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าจุดก่อนนะคะ จำนวนที่หนึ่ง เป็นศูนย์ จำนวนที่สอง เป็นศูนย์ จำนวนที่สาม เป็นศูนย์ ซึ่งมีค่าเท่ากันทั้งสามจำนวนนะคะ เราก็ต้องทำการเปรียบเทียบต่อ ที่ตัวเลขที่อยู่ข้างหลังจุด ในหลักส่วนสิบ จำนวนที่หนึ่ง เป็นเลขสี่ จำนวนที่สอง เป็นเลขหก จำนวนที่สาม เป็นเลขห้า นะคะ ซึ่งมีค่าไม่เท่ากัน เราก็จะทำการเรียงลำดับทศนิยมจากน้อยไปมากได้ดังนี้นะคะ ศูนย์จุดสี่หก ศูนย์จุดห้า และ ศูนย์จุดหกสี่ นะคะ ต่อไปข้อที่สอง จำนวนแรก แปดจุดห้าเก้าหก จำนวนที่สอง แปดจุดเก้าหก จำนวนที่สาม แปดจุดเก้า ถ้านักเรียนสังเกตตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าจุดทศนิยมทั้งสามจำนวน มีค่าเท่ากันนะคะ ก็คือแปด ดังนั้นเราก็จะมาทำการเปรียบเทียบตัวเลขที่อยู่ข้างหลังจุดทศนิยม เริ่มจากหลักส่วนสิบนะคะ จำนวนแรกเป็นเลขห้า จำนวนที่สองเป็นเลขเก้า จำนวนที่สามเป็นเลขเก้า ซึ่งทั้งสามจำนวนมีทั้งเท่ากันและไม่เท่ากันนะคะ แต่จำนวนที่น้อยที่สุดก็ต้องเป็นเลขห้านะคะ แล้วจำนวนที่สองกับจำนวนที่สามเป็นเก้ากับเก้าเท่ากันนะคะ เราก็ต้องมาเปรียบเทียบจำนวนที่สองกับจำนวนที่สามนะคะ ในหลักส่วนร้อยต่อนะคะ จำนวนที่สองหลักส่วนร้อยคือเลขหก จำนวนที่สามหลักส่วนร้อยไม่มี ซึ่งคุณครูเคยอธิบายแล้วว่าเราก็เติมเลขศูนย์ให้นะคะ ดังนั้นจำนวนที่สองจะเป็นเลขหก จำนวนที่สามจะเป็นเลขศูนย์นะคะ ซึ่งศูนย์ก็จะมีค่าน้อยกว่าหก ดังนั้นเราก็จะเรียงลำดับทศนิยมจากน้อยไปหามากได้คือ แปดจุดห้าเก้าหก แปดจุดเก้า และ แปดจุดเก้าหก นะคะ ตัวอย่างต่อไปเป็นการเรียงลำดับทศนิยมจากมากไปน้อย ข้อที่หนึ่ง หนึ่งร้อยจุดเก้าศูนย์สอง หนึ่งร้อยจุดศูนย์สองเก้า หนึ่งร้อยจุดเก้า เราก็จะทำการเปรียบเทียบตัวเลขข้างหน้าจุดก่อน มีค่าเท่ากันทั้งสามจำนวนคือหนึ่งร้อย เราจะมาดูตัวเลขที่อยู่หลังจุดทศนิยม ในหลักส่วนสิบ จำนวนแรกเป็นเลขเก้า จำนวนที่สองเป็นเลขศูนย์ และจำนวนที่สามเป็นเลขเก้า ดังนั้นเราจะต้องทำการเปรียบเทียบจำนวนที่หนึ่งกับจำนวนที่สามก่อนนะคะ เพราะเป็นเลขเก้าเท่ากัน เรามาเปรียบเทียบต่อ ในหลักส่วนร้อยของจำนวนที่หนึ่งกับจำนวนที่สาม นะคะ หลักส่วนร้อยของจำนวนที่หนึ่งเป็นเลขศูนย์ หลักส่วนร้อยของจำนวนที่สามไม่มี แต่คุณครูเคยอธิบายนักเรียนแล้วว่าให้เราใส่เลขศูนย์ นะคะ ดังนั้นจำนวนที่หนึ่งก็เป็นศูนย์ จำนวนที่สามก็เป็นศูนย์นะคะ เท่ากันอีก เราก็ต้องเปรียบเทียบต่อในหลักส่วนพันนะคะ จำนวนที่หนึ่งเป็นเลขสอง จำนวนที่สามไม่มีก็คือเลขศูนย์นะคะ เราก็จะได้แล้วว่า จำนวนที่หนึ่งจะมีค่ามากกว่าจำนวนที่สาม ส่วนจำนวนที่สองจะน้อยที่สุดนะคะ เราก็จะเรียงลำดับได้ ก็คือ หนึ่งร้อยจุดเก้าศูนย์สอง หนึ่งร้อยจุดเก้า และ หนึ่งร้อยจุดศูนย์สองเก้า ข้อที่สอง ศูนย์จุดสี่หก ศูนย์จุดหกสี่ ศูนย์จุดหกหก ตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าจุดทศนิยมเป็นศูนย์เท่ากันหมดเลยนะคะ เราจะเปรียบเทียบต่อ ตัวเลขที่อยู่ข้างหลังจุด ในหลักส่วนสิบนะคะ จำนวนแรกเป็นเลขสี่ จำนวนที่สองเป็นเลขหก และจำนวนที่สามเป็นเลขหก ซึ่งจำนวนที่สองกับจำนวนที่สามมีค่าเท่ากันนะคะ เราจะทำการเปรียบเทียบ จำนวนสองกับจำนวนที่สามต่อในหลักส่วนร้อยนะคะจำนวนที่สอง เป็นเลขสี่ จำนวนที่สามเป็นเลขหก ซึ่งเราก็จะทำการเรียงลำดับ จากมากไปหาน้อยได้แล้วนะคะ คือ ศูนย์จุด หกหก ศูนย์จุด หกสี่ และ ศูนย์จุด สี่หก นะคะ ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัด เจ็ดจุดสิบ ข้อที่หนึ่ง เขาให้เรียงลำดับทศนิยมจากน้อยไปมาก ข้อที่หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์เก้าสอง ศูนย์จุดสองศูนย์เเก้า ศูนย์จุดเก้า เราก็จะทำการเปรียบเทียบข้างหน้าจุดทศนิยมก่อน เป็นศูนย์ทั้งสามจำนวนเท่ากันนะคะ เราก็มาดูต่อหลังจุดทศนิยมในหลักส่วนสิบ จำนวนที่หนึ่งเป็นศูนย์ จำนวนที่สอง เป็นสอง จำนวนที่สามเป็นเก้า ดังนั้นเราก็จะเรียงลำดับ ทศนิยมจากน้อยไปมากได้คือ ศูนย์จุดศูนย์เก้าสอง ศูนย์จุดสองศูนย์เก้า และ ศูนย์จุดเก้า นะคะ ข้อที่สองคุณครูฝากนักเรียนไปทำต่อด้วยนะคะ เรามาดูที่ที่ข้อสองใหญ่ เป็นการเรียงลำดับทศนิยมจากมากไปน้อย นะคะมาดูที่ข้อที่หนึ่ง สี่สิบสี่จุดศูนย์ห้าเจ็ด สี่สิบสี่จุดห้า และ สี่สิบสี่จุดเจ็ด นะคะ เราเปรียบเทียบ ตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าจุดก่อนเลยนะคะเป็น สี่สิบสี่ เท่ากันหมดเลย เราเปรียบเทียบต่อหลังจุดทศนิยม ในหลักส่วนสิบ จำนวนแรกเป็นศูนย์ จำนวนที่สองเป็นห้า จำนวนที่สามเป็นเจ็ด เราก็จะเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยได้ก็คือ สี่สิบสี่จุดเจ็ด สี่สิบสี่จุดห้า และ สี่สิบสี่จุดศูนย์ห้าเจ็ด คุณครูฝากนักเรียนทำต่อข้อสองด้วยนะคะ และในข้อที่สามข้อที่สี่ใหญ่ คุณครูฝากให้นักเรียนทำต่อเป็นการบ้านด้วยนะคะ วันนี้คุณครูก็จบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน